พี่ขอเมนูที่โคตรอร่อยในเซเว่นหน่อยได้ไหมพี่จะไปกินมั่ง
ได้ครับ ขนมหม้อแกงกะทิสดเผือกหอม
เออ
บวกไอติมวานิลา บวกบิสกิต butter coconut
อร่อยปะเนี่ย
อร่อยครับ
แล้วเคยกินยัง
เคยครับ
มีอีกไหมอืม
สปาเกตตี้คาโบนาร่าซอสซัมยังบวกไข่กุ้งห่อกินกับสาหร่าย
อืม อืม
หนูเอาแบบสไตล์เกาหลีเลยพี่
ขออีกสักเมนูหนึ่งเออ
นมเปรี้ยวรสสตรอเบอรี่บวกโยเกิร์ตรสธรรมชาติบวกปีโป้สดชื่นเหมาะกับหน้าร้อนเลยพี่
อืม เออ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปกินมั่งละ นี่เลยอันนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่านี่ใส่ซอสบูดัก ก็ใส่ไข่กุ้งตบท้ายด้วยห่อด้วยสาหร่าย อื้อหือ อร่อยจัด ขอน้องไข่กุ้งเยอะๆหน่อยเฮ้ยไปทำตามนะเว้ยเมนูเนี้ย อร่อยมาก อร่อยมากเลยเนะไข่กุ้งเค็มๆสปาเกตตี้แบบนัว เพราะว่ามันเป็นคาโบนาร่า มีความเผ็ดของบูดัก ให้สิบอีกอะ อร่อย มาอันนี้เลยนี่ ขนมหม้อแกงกะทิสดเผือกหอม ไอติมวานิลาโปะลงไปแล้วก็โรยด้วย butter บิสกิต coconut โอเคมา โอ้อร่อย เฮ้ยแม่อร่อยจัง ตอนนี้อร่อยมากทุกคน ได้ความกรอบจากบิสกิตครบเลย ให้สิบคะแนนเลย เฮ้ย อันนี้อร่อยรีวิวจากครึ่งถ้วยแล้วเนาะ มาอันนี้เป็นแบบเครื่องดื่มมั่ง นมสตรอเบอรี่นี่ แล้วก็ตามด้วยโยเกิร์ต แล้วก็ใส่ปีโป้ลงไป ชิม นี่เดี๋ยวกินกับปีโป้ด้วย โหอร่อย โอ้ เมนูนี้แบบร้อนๆนี่ work เลย เอาไปสิบคะแนนอันนี้ก็อร่อย อากาศร้อนๆนะ ใครมีเมนูที่โคตรอร่อยในเซเว่นนะ เม้นมาอีกทำทุกอาทิตย์เลยเนี่ย แม่งอร่อยมากเลย เดี๋ยวจะไปชิมเลย อร่อย